ถ่ายรูปนะคะ เมื่อก่อนนี้เราถ่ายรูปเราจะชอบประมาณเนี้ย แต่พออะไรเนี้ย
อืม อันนี้ อันนี้
เนี่ยประมาณอย่างนี้เลยนะคะ
นางแบบมาค่ะนางแบบมาค่ะ
คือคือมัน คือมันมาด้วยอะไรไม่แน่ใจค่ะ
นางแบบมา ใช
พอเราถ่ายรูปเราจะรู้เลยว่าเราจะยังไงอะไรประมาณเนี้ย
่ อืมฮึอืม
อันนี้คือความมั่นใจในในที่รูปร่างเราเปลี่ยนนะคะสาสาอยากฝากว่าคนที่บอกว่าอุ้ยอยากสวยอยากหุ่นดีอยากไปเก็บไขมันไปดูดไปอะไรเงี้ย
ค่ะ
คือมันมันก็ทำได้ แต่หนึ่งเจ็บตัวสองเสี่ยงเสี่ยงมาก ๆเลยค่ะ แล้วก็มานอนรักษา ถ้าเราใส่ชุดนี้ลองดีไหมไม่ถึงแสนใช่ไหมคะไม่ถึงแสนเลย
อุ้ยบ้า
แต่คุณไปทำ
หลักหมื่นหลักหมื่นูค่ะ
ถ ก
หลักหมื่น
ถูกค่ะ คุณไปคุณไปดูดไขมันคุณอาจจะหมดหลายแสนถูกไหมคะแล้วคุณก็ต้องไปเสี่ยงอีก
นะคะ ถูกต้องค่ะและเจ็บตัวอันตรายด้วย
แต่ชุดนี้คุณปลอดภัยแล้วก็หุ่นคุณ firm คุณอยากทานอะไรทานทานทานได้ปกติ แต่หุ่นคุณจะคลอดเอวคุณจะคลอด
ถูกต้องค่ะ
มันเป็นอะไรที่พี่สาวแบบภูมิใจมากๆเลยนะเหมือนเหมือนเรามีบุญอะ
สโล
ช่วงนี้เหมือนแบบว่าต่อให้มีโควิดมา
มีบุญ
เราก็ยังแบบว่ายังมีความสุขสุนทรีของเราเบาๆเนาะความ
ใช่ใช่ ขอสโลแกนอีกรอบนึ
ขอ
สุขเ
งค่ะ
ขอ
ล็กๆ
ใช่ใช่ค่ะ
ของชะนีน้อยอย่างเรานะ
สโลแกน
เนาะเนาะชะนี
ใช่
สโลแกนอี
อย่างเรา
ไหม
กรอบ
ก็ต้องยังสวยนะจ๊ะ
ใช่ไหมอืม
สโลแกนอีกรอบค่ะ
ขอสโลแกนอีกรอบค่ะ
ขอสโลแกนลูกๆก็ขอสโลแกนค่ะ
สโลแกนนะ
ก้นกระดก
แล้วใครพูดกันแน่คะ
สานี่แหละเพื่อแต่บางที
อ่าเห็นไหม
ไอ อะไรนะ
ก้นกระดก
ก้นกระดก
ก้นกระดกอกตั้ง
อกตั้ง
เอวคอดปอดไขมันค่ะ
เอวคอดปอดไขมัน
เอ้ยวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่สามาก
อันนี้ดี ดีมากๆเลยใช่ไหม
ๆนะคะ ที่เสียสละเวลามา
เนาะหุ่นมากดีมากเลยเห็นไหมแต่ละคนเนี่ย
ไลฟ์สดกับสายนะคะเป็นแขกรับเชิญที่น่ารักมากนะคะ
ใช่ไหมคะ
เพราะปกติแล้วเนี่ย เราช่วงนี้เราก็ห่างๆอย่างห่วงๆกันใช่ไหมคะอันนี้เราก็ปกติเราจะกอดกันอะไรเงี้ยแต่วันนี้เราก็อาจจะกอดกันไม่ได้นะคะ
เนาะเนาะอยากเจอ เจอกันก็อยากนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้
วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่สามากค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ